พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานตะกร้าสิ่งของพระราชทานแก่ครอบครัวอาสาสมัครทหารพรานที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส วันที่ 10 เมษายน 2567 เวลา 10 นาฬิกา ณ บ้านเลขที่ 105/1 หมู่ที่ 7 ตำบลแม่กา อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า โปรดกระหม่อม ให้นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีไปมอบแก่ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพราน วิทยา ปวงงาม สังกัดหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 46 ที่เสียชีวิต จากเหตุคนร้ายใช้อาวุธลอบยิงขณะเดินทางกลับจากการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจชาวบ้านที่กำลังทำซุ้มประตูเพื่อเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลรอยอหลังเสร็จสิ้นภารกิจในเดือนรอมฎอนเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2567 การได้รับพระราชทานในครั้งนี้ยังความปลาบปลื้มปีติต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตและต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โดยมีนายบำรุง สังขาว รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ปลัดจังหวัดพะเยา นายอำเภอเมืองพะเยา ข้าราชการ พ่อแม่ของผู้เสียชีวิต และบรรดาญาติและเพื่อนบ้านร่วมในพิธีดังกล่าว ไปสินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน